นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่ มื้อนี้เนาะ ให้เอฟซีเพิ่นไปเบิ่งก่อนจ้ะ โอ้ ลาวมื้อวานนี่ก็บ่ได้ตัด 37 73 ให้เพิ่นเนาะค่ะปู่
แม่น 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 ถูกต้อง ยอมรับ
จ้ะ <laughs> ก็เลยว่าได้เว้าเอาเองก็ โอ้ย จักสิตัดตัวใดหรือสิเพิ่ม บ่กล้าเพิ่มแล้ว ก็เลยบ่ได้คุยเนาะค่ะ ก็เลยวิ่งกับเขาอยู่ 3 มื้อวานเนี่ย อันนี้แนวทางเพื่อนบ้าน อ่ะ ไปไทยต่อเนาะค่ะ ไปไทยต่อเลย ของแนวทางรัฐบาลไทย มื้อนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ งวดวันที่ 1 ธันวา เข้าเด่น 5 เนาะค่ะปู่เนาะ เลขออก 461252 เนาะค่ะ สามตัว 252 ข้างล่าง 22 ปรากฏว่า 25 นี่ สองตัวนี่บ่ได้ตัดให้เอฟซีเนาะค่ะ บน ถ้าผู้ใดเพิ่นเบิ่งลักษณะเลขของปู่นี่ เพิ่นก็สิได้อยู่ดอก มา 5 เนาะค่ะ เด่น 5 บัดนี้เลขไม่มาด้วยกัน 2882 ก็เอาอยู่เนาะค่ะปู่ เอาอยู่ทุกงวดเลขไม่มาด้วยกัน ส่วนเลขล่างเนาะค่ะ ให้ล่างออกบนเนี่ยค่ะปู่ <laughs> โอ้ย
มันเพิ่งเป็นครั้งแรกที่มันไปเที่ยวบน
เนี่ย ล่างเนาะค่ะ เด่น 2 ด้วย ปู่ให้ 2 ปรากฏว่า 25 ไปบน คันออกบนเลยเป็นเลข 52 เนาะค่ะปู่เนาะ แต่ว่าคันมาล่างมันสิเป็น 25 แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
บัดนี้ก็เลขไม่มาด้วยกัน 2882 ล่างกับบ่มาคือกันเนาะค่ะ มา 22 เนาะ ออกเบิ้ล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  บัดนี้อันนี้ก็คืองวดที่ย้อนหลังให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่คืองวดของ 1 ธันวา ต่อไป 16 พฤศจิกาเนาะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี่ เลข 37 เข้าล่างเนาะค่ะปู่ ล่างเด่น 3 ปู่ให้ 37 เข้า 37 ตรงๆ เนาะค่ะ ชุดล่าง เนี่ย แล้วก็หลักสี่บน เลขออก 145 บน ปู่ให้ 43 47 48 45 บ่จับเนาะค่ะ ก็เสียดายเนาะ เลขหลักปู่เนาะ มาแล้วเนาะค่ะ เลขหลักปู่มาหลัก 10 ไหม บัดนี้ต่อไปเนาะค่ะ เลขไม่มาคือกัน 1551 ก็เอาอยู่เนาะ ทุกงวดช่วงนี้ แล้วก็ของวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะ 1 พฤศจิกายนเลขออก 895 สามตัวบนเนาะ เอ้ย 898 พูดผิด ปรากฏว่า 98 มาเนาะค่ะ เนี่ย ผู้ใดตัดเล่นก็สิได้อยู่ 98 มาบน เลขไม่มาด้วยกันก็คือ 9337 เอ้ย 9339 เนี่ย 98 โอ้ย แต่ว่าสองตัวไม่ได้จับให้เพิ่นเนาะค่ะ ล่างเด่น 8 ล่างเด่น 8 เนาะค่ะ ออก 87 เนี่ย เลขหลัก เลขหลักปู่นี่สุดยอดมากเนาะค่ะ หลัก 10 เนาะ ค่อนข้างแม่นยำมากๆ เลย อ่ะติดตามต่อแล้วมาเนี่ย ตามต่อของวันที่16 ธันวาคม 2568เอาชุดล่างก่อนนะปูเนาะ
ชุดล่าง
ชุดล่างนี่รู้สึกจะเข้าดีเนาะค่ะของปู รัฐบาลไทยเนาะค่ะเป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ รัฐบาลไทย ของวันที่16นะคะ ธันวาคม68ตรงกับ ออกวันอีหยังนะปูบัดนี้วัน อังคาร เดี๋ยวเบิ่ง
มันตรงกับวันอังคาร
วัน16ตรงกับวันอังคาร อังคารวันแข็งนี่ วันใดก็คือกันหมดนั่นล่ะ <laughs> บ่มีแข็งมีอ่อนหรอกนะคะปูเนาะ
มันก็ เนี่ย
บางคนถือฤกษ์ถือยามเนี่ยค่ะปู
ปู่ไม่ถือหรอก
เอามานี่เลขล่างเนาะค่ะชุดล่างนี่ล่างเด่นตัวใดค่ะปู
งวดที่ งวดก่อนก่อนวิ่งเม็ดเดียว3มา37เข้าตรงงวดเมื่อกี้วิ่ง2เม็ดเดียว มันมา22จับคู่ไม่เข้าให้25 23 25มันไปเที่ยวบน
จ้ะ
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกงวดนี้ให้เม็ดเดียวไม่เหมือนใคร วิ่ง7เม็ดเดียว
ล่าง
ล่าง
ล่าง7เม็ดเดียวแล้วบอกค่ะปู โอ้
ก็เม็ดเดียวมาตลอดนี่
อืม
งวด37ก็3เม็ดเดียวงวดเมื่อกี้ก็2เม็ดเดียวนี่
จ้ะ
งวดนี้ก็เลข7นั่นแหละ
โอ้
มันเป็นสูตรของปู่มันเป็นสูตรหลักสิบนะนี่
จ้ะ ปูเอาตัวร่องไว้จักตัวเนี่ยตัวกันมีบ่
ไม่
บ่ที่ <laughs> อ่ะ บานี้
หัวเด็ดปูขาดเม็ดเดียวพอ
<laughs> เอาจับคู่กับปู
จับคู่ก็77อ้าวมาเลย77แม็ก77
77ค่ะ
แน่นเบอร์72
72ค่ะ
74
74ค่ะ
75
75ค่ะ
สี่คู่ สี่คู่ล่าง
จ้ะ
ไปกลับ
เลขไม่มาด้วยกันค่ะปู
95 ไปกลับด้วยเด้อไม่มาด้วยกันนะ
จ้ะ เลขไม่มาด้วยกัน ก็คือ9559บ่จับปู
ถูกต้อง
9559นะคะ เนาะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะเดี๋ยวปูเน้นให้ วันที่แล้วก็เข้าที่ตัวเน้นด้วยเนาะ ป้ารัฐบาลไทยช่วงนี้3งวดติดแล้วนะคะ3งวดติดติดแล้ว อ่ะปู2ตัว เน้นตัวไหนครับปู
วิ่ง <coughs> วิ่งฟัน7เม็ดเดียวส่วน2ตัว จะลองเน้นดูหากเน้นผิดก็จะว่านะมัน4คู่เองเนาะ
จ้ะ
มันเคยมีเรื่องราวมันเคยมีเน้นผิดเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นงวดที่มันออก37นั่นนะ
จ้ะ
แต่ก็จะลองเน้นดูให้งวดนี้2คู่ก็แล้วกัน72กับ75
เน้นที่72นะ และ75ค่ะ อย่าลืมกลับด้วยเนาะ7
พัน เอาพันเอา พันคูณพันได้ยิ่งดี72 75
<laughs>
หมายถึงไปกลับนะ
จ้ะ
นั่นแหละ
อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยนะคะดูหัวข้อดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ ปู่ซุ่มเงียบรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2568 นะคะเลขออกวันอังคารล่างวิ่ง 7 เม็ดเดียว จับ 2 ตัว 77 72 74 75 เน้นที่ 72 และ 75 อย่าลืมกลับด้วย ส่วนเลขไม่มาด้วยกันคือ 95 และ 59 นะคะปู่ อันนี้ชุดล่างเดิมด้วยค่ะ ล่างเดิมล่างเก่า อ่ะดูใส่กันนะคะช่วงนี้เลขปูกำลังเดินดีแล้วกันรัฐบาลไทย เดินดีมากๆเลยเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ อ่ะขอเบิก ไป ปีใหม่แน่เด้อค่ะปู ให้ FC เพิ่นได้ค่ารถเมื่อบ้านเมื่อซองเนี่ย
ปู่ไม่มีให้เบิกนะสิ
<laughs> เอากับเบิกนี่ละเบิกเลขนี่ละ
เบิกรัฐบาล เบิกกับรัฐบาลนั่นน่ะเอาไปแลกเลยนี่เอาไปเป็นคูปองแลกเปลี่ยนเลยนี่
<laughs> จ้า
โดยเฉพาะ72กับ75ไปกลับล่างนี่อุ้ยอัดได้อัดเลยนี่แอดมินก็
หาซื้อลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
แอดมินก็สนับสนุนเขาหน่อยสิลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะ
เอาก็สนับสนุนอยู่เด้อค่ะปู ลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยจ้ะ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
<laughs> เนาะค่ะ
เปรียบเปย
นี่ค่ะ เลขล่างปูนี่
7
สุดยอดเลยแน่นอนมากอ่ะ คันแม่นผู้ใดมักบนก็เอาไปกันบนได้นิดนึงเนาะค่ะนิดหน่อยแต่ว่าเน้นที่ล่าง
เน้นล่างไว้เน้นล่างกันบนไว้ก็ดี
จ้ะ
เน้นล่างนั่นแหละคือมันเป็นสูตรล่างแต่ว่างวดเมื่อกี้มันไปเที่ยว
เนาะ บัดนี้ชุด
แต่ 2มันก็ไม่หนี2มันก็ไม่หนีงวดนี้มันก็ได้เลข7มันจะหนีไปไหนไหม
จ้ะ บัดนี้ชุดล่างนี่ชุดบนนี่ขอเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะปู่
ใช่เราจะไอลงในคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะสับสน
จ้ะ อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ล่างกันบนก็ได้เนาะค่ะหามันขึ้นไปเทิงคันขึ้นทั้งเทิงนี่ก็สิเป็นตัวกลับเนาะค่ะปู่แม่นบ่เลขปู่ดูง่ายๆนะ ดูง่ายอยู่ คันสมมุติว่าให้7หลัก10ล่างสิคันขึ้นบนสิเป็นหลักหน่วยทันทีเด้สังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว หรือว่า ไปกลับโลดเนาะค่ะบนกันล่างมาโลดเนาะค่ะปู่เนาะง่ายๆเลย บางอย่างอะ
แมน
ทุกอย่างก็ไม่ บางทีเราคิดว่ามาล่างแน่ๆจังซี่แต่มันก็มาอยู่น่ะค่ะบางทีมันก็ขึ้นบนด้วยจังซี่เนาะ เดี๋ยวนี้เลขมันออกแค่3ตัวเท่านั้นนี่ค่ะปู่ งวดว่าหัน252ข้างล่าง22มีเลขจักตัว มีเลข2ตัวหนึ่งนี่มี5กับ2เท่านั้นดิงวดว่าหัน เพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างนี่ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาตัวเองด้วยเนาะค่ะปู่เอาปู่เว้ากับ FC แหน่บัดนี้
มันก็ สิใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ส่วนเรื่องแนวทางที่ผ่านมามันก็มีเข้าๆหลุดๆแต่ว่ามันก็วนเวียนอยู่ในเขตเนี่ย แต่ว่า มางวดนี้ ปู่ก็มั่นใจอยู่โดยเฉพาะเลขล่างเมื่อมันไปเที่ยวบนครั้งหนึ่งแล้วมันสิกลับขึ้นมาอยู่เฮือนคือเก่าบ่ แล้วก็อย่ากระพริบตาสูตรเลขวิ่งเม็ดเดียวล่างของปู่นั่นงวดวงผ่านมาทั่วฟ้าเมืองไทยก็ได้2สูตรของปู่ก็ได้2เอามันคือเป็นไง แต่ว่างวดนี้ทุกคนได้หาเด้ของปู่มันได้7บาทเนี่ย ซึ่งสูตรหน่วยล่างของปู่นี่มันมี7 2 5เด้ปู่ก็เลยมาจับมันว่า7 7 7 2
ก็มาสิยาก
7 5
ก็เอามาจับใส่กันก็ได้ตัว7กับ5ก็ได้
ก็จับให้เรียบร้อยแล้วนี่เด้
จ้ะ
นั่นแหละ77ก็อย่าประมาท74ก็อย่าประมาทเอาลองไว้ด้วยแต่ว่าตัวเน้นก็72 75ไม่ใช่ว่าซื้อเฉพาะตัวเน้นเหมือน งวดที่มันออก37นะ
จ้ะ
นั่นแหละเอาไปหมดทุกคู่แต่เน้นหนัก มีเน้นมีเบาด้วยเอาไปหมดนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ถ้าถูกแล้วก็ ช่วยบอกด้วย
ถ้าถูกอย่าลืม <laughs> อย่าลืมปู่เด้อค่ะอย่าลืม ปู่ซุ่มเงียบด้วยนะเดี๋ยวอันบ่ได้ลงอันเอียงให้ไว้ข้างล่างเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะขอเป็นคลิปหน้า เนาะใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเด้อค่าอันน้ำปานะ ค่ากาแฟปูน้ำแดง
ID ของปู่ก็ได้
จ้ะ
ทิ้ง ID ของปู่ไว้หน้าจอก็ได้หรือว่าด้านล่างก็ได้ ID เผื่อว่ามี FC คนใดคนหนึ่งอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนโดยตรง
ได้เบอร์ยังปู
062
อ่ะจดได้ค่ะ FC 062ค่ะ
296
296ค่ะ
7859 เป็นเบอร์ ID ไลน์เด้อ
7859ค่ะ
แอดมา
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงปู่
ไม่ต้องโทร ID 062 296 7859
ค่ะ พอดีอันกระดาษมันเต็มก็เลยบ่ได้เขียนให้เพิ่นฟังแล้วก็เพิ่นรีจดเอาเนาะค่ะปู่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจังขึ้นให้เพิ่นใหม่จ้ะ ฟังเอา อ่ะปู่บัดนี้ได้เวลาแล้วจ้ะอวยพรมันมีโชคแน่จ้ะปู่
ถ้าหากอยากจะมีโชคก็เอาไปลุ้นไปลองไปเสี่ยงดู แต่ถ้า ไม่อยากจะมีโชคก็ ไม่ว่ากันถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเขาเรียกว่า ไม่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะมันง่ายดีเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีตัวถูกแต่ว่าถ้าถูกก็ ส่งข่าวดีๆมาให้ได้รับรู้รับทราบบ้างโดยเฉพาะ FC ในโทรศัพท์ของปู่เนี่ย
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภนั่นแหละจึงได้ ส่งแนวทางมาให้แอดมินได้มาบอก FC เรา นำไปพิจารณาดู แน่นอนกองฉลากไม่มีเลขดับไม่มีใครรู้มันออกตัวไหนแต่ที่ทำมาก็ด้วยความตั้งใจเลยจึงให้มาขอเจริญพร
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะการนมัสการค่ะปู่ ก็เป็นแนวทางของปู่ชุ่มเงียบนะรัฐบาลไทยผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะค่ะอย่าลืมปู่นะแม่เด้อค่ะ ค่าสมุดปากกาค่าน้ำปานะเนาะค่ะถวายให้ปู่นำแม่เด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็ เบอร์โทรศัพท์ปู่บอกไปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเบอร์ให้ใหม่เพราะว่ากระดาษมันเต็มเนาะค่ะขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ใครผู้ใดอยากได้คันจำบ่ทันจำบ่ได้โทรหาโจก็ได้เนาะค่ะโทรหาแอดได้เดี๋ยวแอดจะบอกให้ ก็ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันน้ำใจแนวทาง3งวดแล้วเนาะค่ะแนวทาง รัฐบาลไทยของปู่นี่ เวลาเขาเบิ่นเขาติดๆกันลั่นๆเนาะค่ะเขาลั่นกันมากๆเนาะ เอาไปเบิ่งกันก่อนเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลที่1ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยขอให้ถูกทุกๆรางวัลนะคะถึงรางวัลที่1รางวัลที่1ถึง5 3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวท้าย ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ